และในวันนี้เนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนนะครับทุกคนตีบวกเจ้าดาบ Rengoku นะครับทุกคนนี่นะครับตีปึ๊บ สองพันหก อุ้ยหุ้ยทุกคนแรงขึ้นเยอะมาก อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้เนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมก็จะมาสอนนะครับทุกคนตีบวกเจ้าดาบ Rengoku นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าดาบ Rengoku เนี่ยจะตีบวกนะครับผมยากแค่ไหนนะฮะแล้วก็จะแรงขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันฮะคือตอนนี้นะ Rengoku ผมโอ้โหถ้าถือดาบเย็ดเคยังกับอิจิโกะเลยนะฮะคือเตรียมบังไคนะฮะ <laughs> เออถ้าถือนี่คือแบบใช้เลยนะครับเออปรับมาใหม่แล้วแบบอืมหรือว่ามันกระจูเทวดาวะเนี่ยเอาไม่ใช่โอเคครับทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดนะขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมายและยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะโอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันอันนี้นะครับทุกคนที่จะให้ตีดาบนะครับ Rengoku ก็แบบเออเอาไว้ฟาร์มเอาไว้อะไรนะครับคือมันจะแรงขึ้นนะครับผมทุกคนแล้วคือวัตถุดิบเนี่ยหาไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับเจ้า Rengoku นะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปดูนะครับทุกคนว่าต้องใช้อะไรในการตีบวกบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะก็ไปหาเจ้าตัวตีบวกก่อนนะฮะไอ้เจ้าตัวตัวตีบวกที่โลกสองนี่มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะผมก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับโอเคใช่นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยพามาดูกันว่าใช้อะไรบ้างนะฮะนี่นะครับทุกคนจะใช้นะครับเป็นเขี้ยวแวมไพร์นะครับแล้วก็หินแมกมาแล้วก็เป็นเศษเหล็กนะครับทุกคนอ่าใช้สามอย่างในการตีบวกนะครับแต่ผมเนี่ยหามาทั้งหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปบอกว่าสาของสามอย่างเนี่ยนะครับหาจากไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็คือผมไม่รู้ว่ามันอัพไปได้กี่ขั้นนะอันนี้ก็เป็นขั้นแรกนะในการอัพก็ใช้อันนี้นะครับมันก็จะบวกแปด damage นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับทุกคนเยอะมากนะฮะถ้าร้อยหนึ่งก็เพิ่ม damage ไปแปดถ้าพัน damage ก็เพิ่มไปแปดสิบก็ก็ก็ได้อะเออก็ก็ก็ได้อยู่อะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาของนะทั้งสามอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจะใช้อะไรบ้างโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะของชิ้นแรกนะครับทุกคนก็คืออันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่านี่นะครับก็เป็นแวมไพร์นะครับหรือว่าเขี้ยวของแวมไพร์นั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมาอ่าเกาะแวมไพร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะทุกคนคือมันเป็นเกาะแบบใกล้ๆเกาะเรือที่มันเป็นถ้ำอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมพาไปก่อนนะครับขออนุญาตเดินทางสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคนี่นะครับทุกคนคือเนี่ครับคือตัวตรงนี้นะครับผมที่เราจะต้องมาตีนะเพื่อที่จะเอาเขี้ยวนะครับผมอ่าเขี้ยวแวมไพร์คือตีตัวตรงนี้เลยนะครับในถ้ำนะข้างนอกไม่น่าได้นะมันเป็นซอมบี้ไงแต่แวมไพร์มันมีแค่ตัวพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมโอเคผมได้แล้วเห็นไหมทุกคนแวมไพร์นะครับอีกหนึ่งนะครับเออแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะนี่ครับเขี้ยวแวมไพร์นะครับผมก็หาน่าจะตรงนี้ตรงเดียวนะครับตรงอื่นมันเป็นซอมบี้ไม่น่าได้นะโอเคตรงนี้ก็เป็นจุดหาเขี้ยวแวมไพร์นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูการหาหินแมกมานะครับทุกคนแล้วก็เศษเหล็กกันดีกว่าว่าตรงไหนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาโลกแรกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะบอกวิธีหาไอ้นี่ก่อนละกันนะครับทุกคนสำหรับเศษเหล็กเนาะเศษเหล็กคืออันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมสอนหาเศษเหล็กก่อนนะครับเศษเหล็กเนี่ยทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะมุ่งหน้านะครับผมไปที่เกาะบาร์กี้เลยนะครับเออเอ้ย เพลงผมปิดแล้วไม่ใช่เหรอเออเพลงขึ้นมาได้ไงอ่ะโอ้ยงงวะเอองงจัดเลยนะครับโอเคเรามาที่เกาะบาร์กี้กันก่อนนะครับผมวิธีได้เศษเหล็กนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาตีตัวตรงนี้อ่านี่ครับผมใส่ชุดแดงตรงนี้นะตีไปเลยนะครับนี่เออเดี๋ยวผมดูนี่ครับได้แล้วแป๊บเดียวดูดิเห็นไหมได้แล้วครับผมตีแค่สองตัวก็ได้เลยเศษเหล็กนะครับนี่ผมได้มาเป็นสิบหกอันแล้วนี่นะครับผมสำหรับเศษเหล็กนะคือทุกคนตีตรงนี้ไปเลยครับตีเรื่อยๆนะแป๊บเดียวมอนมันก็เกิดแล้วนะครับผมเกิดไม่นานตรงนี้แล้วแบบเออเราเนี่ยไปแบบว่าโลกสองได้แล้วได้ดาบ Rengoku มาใช่ไหมมาตีตรงนี้มันค่อนข้างง่ายเลยนะครับดาบ Rengoku ก็เป็นอีกดาบหนึ่งถ้าปั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปแบบ พี วี พี ได้เลยนะครับผมเออหรือแบบอยากจะไปฟาร์มนะครับก็ได้แบบบางคนไม่มีงบในการเติมเอาโยรุอะไรอย่างนี้ดาบ Rengoku ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับสายฟรีเนาะเออก็แบบมาอัปเกรดดาบให้มันแรงขึ้นจะดีในการฟาร์มนะครับเออแนะนำแนะนำนะฮะหาก็ไม่ยากด้วยนี่ครับทุกคนก็ตีเอาตรงนี้เลยนะครับสำหรับทางด้านของเศษเหล็กโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูหินแมกมากันนะฮะอย่างแรกผมก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะแมกมานะครับโอเคไปเลยเดี๋ยวเราไปเจอเกาะแมกมานะครับทุกคนโอเคครับผมก็มาถึงเกาะแมกมาแล้วนะครับทุกคนและตัวที่ผมจะให้ตีเนี่ยทุกคนก็คือตัวด้านล่างนะฮะนี่พวกนี้นะครับเวลสามร้อยเนี่ยทุกคนครับก็ตีไปเลยนะครับผมพวกนี้นะอ่าตีไปเลยนะครับเดี๋ยวผมได้อัพดาบเพราะว่าทำรู้สึกดาบดาบมันบ่ค่อยแรงอ๋อก็อัพอยู่นี่นะโอเคครับนี่ครับผม เออตีเนี่ยตีตีตัวตรงนี้นะครับทุกคนตีไปเลยนะฮะเดี๋ยวมันก็จะ drop นะผมหินแมกมานะอุ้ยแต่มันไม่มันไม่ one shot one kill วะอุ้ยเลือดเยอะนะเนี่ย อืมอืมนะครับตรงนี้ก็หินแมกมาที่จริงมัน drop ไม่ยากนะทุกคนเท่าที่ผมตีมานะครับ drop ไม่ยากนะเออเนี่ยผมก็ตีอยู่นะครับเดี๋ยวรอผมว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้วแหละตีไปนะฮะเรื่อยๆนะครับทุกคนเนี่ยก็มาฟาร์มตรงนี้ครับใช้ผลพับก็ได้นะทุกคนหรือไม่จำเป็นต้องผลพับก็ได้เพราะมันมันตีเราไม่เข้าอยู่แล้วโอเคได้มาแล้วนะครับอ่าผลแมกมาไม่ใช่ผลแมกมานะครับเขาเรียกว่าก้อนหินเออหินแมกมานะครับนี่เห็นไหมได้มาอีกแล้วนะครับทุกคนอ่านี่ฮะแล้วพอเราฟาร์มเสร็จเนี่ยทุกคนของเราก็ได้ครบสามอย่างแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตีบวกกันนะผมเนี่ยขออนุญาตไปตีบวกที่โลกสองแล้วกันนะครับทุกคนเออไปในเซิร์ฟ V เงียบๆดีกว่าคนเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับหรือไปเจอกันในเซิร์ฟ V ดีกว่าโอเคทุกคนไป let's go โอเคครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงโลกสองแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตีบวกกันนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับผมจะลองนะทุกคนนะ นี่นะครับผมมานะฮะลองตี damage ธรรมดาดูก่อนนะครับว่า damage เท่าไหร่นะโอเคมาเฮ้ยนี่ไอ้เจ้ามอน damage สองพันสี่ร้อยนะฮะ สองพันสี่ร้อย อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วแต่รอบด้วยนะปึ๊บโอเค สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บเออประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ปึ๊บ อืม เออสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อันนี้คือไม่ใช้ฮาคิ โอเคสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะทุกคน อีกรอบปึ๊บ อ่าสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ฮาคิดูนะ ใส่ฮาคิปึ๊บ อืม ใส่ฮาคิจะเป็นสองพันเก้าร้อยนะครับ โอเคสองพันสี่ร้อยกับสองพันเก้าร้อยนะทุกคน อ่า เราจำไว้แค่นี้ดีกว่านะครับ เออ เรียกหน่วยไม่ต้องจำ เพราะว่าจำไม่ได้นะครับ โอเค มาทุกคน เดี๋ยวเรามาตีบวกกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า damage จะเพิ่มไปเท่าไหร่นะฮะ โอเค จากการ craft ไปเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็นี่ครับได้มาแล้ว ลองดีเอฟเฟกต์เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเลย เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัปเกรดไม่ได้แล้วด้วย เต็มมาด้วยนะฮะ เออเนี่ยอัปเกรดไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ damage ผมบวก แปดเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับ ลองไปตีดูว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะ โอเค แบบไม่ใส่ฮาคิก่อนละกัน นี่นะครับตีปึ๊บ สองพันหกร้อย อุ้ย จาก สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ใช่ไหมมาเป็น สองพันหกร้อย สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ อุ้ย เพิ่มมา สองร้อย อ่ะ อุ้ย ทุกคนแรงขึ้นเยอะมาก อุ้ย ผมลืมดู skill เยเค ลืมเลยนะครับ เออ แต่แต่แค่ตีธรรมดาก็รู้แล้วนะว่า มันเพิ่มมาเยอะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย เพิ่มมา สองร้อย เลยทุกคน อุ้ย เยอะนะสำหรับผมถือว่าเยอะนะครับ นี่ปลาไฟ เออ นี่ครับ ปั๊บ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 เอ้ย นะครับ เออแต่เสียดายว่าผมไม่ได้ลอง skill ก่อนนะครับ ก่อนอัปเกรดแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการใส่ฮาคีบ้างนะครับว่าจะตีแรงแค่ไหน เอ้ามันบอกเกิดเนี่ย เอ้าตายแล้วทุกคนครับ มันไม่เกิดแล้ว ตายแล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย เกิดแล้วเกิดแล้วนะครับ เกิดแล้ว เมื่อกี้มันไม่เกิด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองดูเปิดฮาคีนะ นี่นะครับ ลองตีปั๊บสามพันหนึ่งเฮ้ย ทุกคนใส่ฮาคีสามพันหนึ่งโอ้โหตอนแรกสองพันเก้าเพิ่มไปสามพันหนึ่งโอ้โหถือว่าเพิ่มมาเยอะมากนะทุกคน เออ เพิ่มมาเยอะนะครับ เยอะทุกคนลองคิดดูนะ ถ้า พี วี พี กับคนคนหนึ่งนะครับ แล้ว damage เราใช่ไหม ปกติเราเนี่ย combo ได้แบบ สองหมื่นเก้าพัน หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เพิ่มมาเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ เลือดเขาหายไปอีกอ่ะ เออ ผมว่ามันมันดีมากเลยนะเว้ย เออ คือคือถ้าแบบว่าตีแค่ครั้งเดียวหรืออะไร มันอาจจะดูน้อยเพิ่มแค่สองร้อยครับ แต่ถ้า damage มันเยอะๆเนี่ย มารวมกันได้เยอะๆเนี่ย ผมว่ามันก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะ เพิ่มมาหลายหน่วยอยู่นะ เออ เอ้ย เอาว่ะ นะพอตีมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาเรื่องนะครับ เออ นี่ครับผม นี่โอ้โหดาบตีบวกโอ้ยตื่นเต้นอ่ะ แล้ว mastery ผมหกร้อยแล้วด้วยก็แบบว่าน่าจะแรงเลยนะครับ นี่นี่ไงโดนเผาดิ burn baby burn ดิ burn baby burn เอาไม่ตาย นี่ไงสับอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการตีดาบ Rengoku ไม่ยากเลยใช่ไหมเออสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่เพิ่งได้ดาบ Rengoku มาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีชิ้นส่วนอยู่แล้วบ้างนะ เพราะว่าการฟาร์มเลเวลใหม่เนี่ยทุกคนคือ patch มันเพิ่งอัพมาใช่ไหมแล้วแบบก็ได้ฟาร์มทั้งเกาะอ่าทางด้านของนะครับทุกคนบาร์กี้แล้วก็ได้ฟาร์มเกาะแมกมาก็อาจจะได้หินมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปฟาร์มอีกนิดหน่อยนะครับเออแล้วก็อันนี้ใครที่แบบว่าเออเพิ่งมาโลกสองก็ไปฟาร์มแวมไพร์ไปหามันไม่ยากนะครับยิ่งมีผลพันแล้วยิ่งง่ายเลยนะครับในการฟาร์มนะเออก็ได้ง่ายมากโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะโอเคใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าใครอยากให้ผมสอนทำดาบอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับผม